จันทรุปราคาวันลอยกระทง อาถรรพ์อุบาท ความเชื่อ 57 นาที ห้ามอาบแสง 8 พฤศจิกายน 2565 วันลอยกระทงจะเกิดเป็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงตั้งแต่เวลา 17:44 น.ถึง 18:41 น.รวมทั้งสิ้น 57 นาที แต่ตามความเชื่อโบราณช่วงเวลาการเกิดจันทรุปราคาจะทำให้เกิดอาถรรพ์อุบาทกับคนที่อยู่ในพื้นที่กลางแจ้งหรือบุคคลผู้มีวิชาต้องหลีกเลี่ยงแสงช่วงเวลาดังกล่าว อมรินทร์สุขสมัยผู้ศึกษาด้านโหราศาสตร์และไสยเวทกล่าวว่าการเกิดจันทรุปราคาในวันลอยกระทงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยตามหลักความเชื่อโบราณถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีคนสมัยก่อนเชื่อว่าห้ามถูกแสงในช่วงเวลาเกิดจันทรุปราคาห้ามเอานิ้วไปชี้ห้ามแหงนมองยิ่งในคนที่มีความเชื่อและเรียนคาถาอาคมต้องปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดเพราะอาจทำให้ของที่อยู่ในตัวเสื่อมจึงหลีกเลี่ยงการถูกแสงช่วงเวลานั้นด้วยการหลบอยู่ในบ้าน ความเชื่อระหว่างเกิดจันทรุปราคาจะเกิดการคราสที่หมายถึงการกลืนกินโดยมีความเชื่อว่าโลกอยู่ภายใต้อิทธิพลของราหูการเกิดเงามืดแบบผิดปกติบนผิวโลก คนในสมัยก่อนเรียนรู้จะอยู่กับธรรมชาติเมื่อเกิดการคราสจะมีเสียงนกร้องหรือบินกลับรังสิ่งนี้ทำให้เกิดการตื่นตระหนกที่วิทยาศาสตร์ยังไม่ได้พัฒนามาไกลเหมือนเช่นปัจจุบันเลยเกิดความเชื่อว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงอาถรรพ์อุบาท ช่วงที่เกิดจันทรุปราคาบางพื้นที่มีคาถาสวดเช่นพื้นที่ภาคกลางมีคาถาสวดและอย่างลูกศิษย์สายหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองแต่ถ้าเป็นภาคอีสานบางพื้นที่มีการสวดรับพระราหูเพื่อเข้ามาคุ้มครองหลังจากนั้นจะมีการสวดส่ง การปฏิบัติในช่วงการเกิดจันทรุปราคาในวันลอยกระทงที่มีเวลาประมาณ 57 นาทีควรหลีกเลี่ยงการลอยกระทงช่วงเวลาดังกล่าวเพราะเชื่อว่ามีแต่ความมืดมัวเนื่องจากดวงจันทร์ต้องมลทินจึงต้องรอให้ดวงจันทร์กลับมาเป็นปกติถึงจะสามารถกลับมาลอยกระทงได้ มีบางคนระบุว่าแสงช่วงเวลาดังกล่าวถือเป็นการเพิ่มเสน่ห์แต่ตามตำราโบราณถือว่าเป็นช่วงเวลาอุบาทและไม่เป็นมงคลต่อชีวิตถือเป็นหนึ่งใน8อุบาทใหญ่ตามตำราโบราณช่วงที่เกิดจันทรุปราคาจะให้สวดมนต์ไหว้พระอยู่ในบ้านห้ามออกมานอกชายคาเด็ดขาด ขณะนี้มีความเชื่อมากมายอยู่ในโลกโซเชียลจนทำให้คนรุ่นใหม่ไม่ทราบว่าอะไรเป็นความเชื่อดั้งเดิมแต่มีการสร้างความเชื่อใหม่ที่แฝงผลประโยชน์ต่างๆดังนั้นการเลือกจะเชื่ออะไรควรดูความเหมาะสมและเข้ากับสถานการณ์การใช้ชีวิตของตัวเองซึ่งไม่ควรสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น